แต่คืออยากจะมีอะไรต่อแต่มันพอมีอะไรต่อแล้วมันไม่สุดไงครับบางทีเมื่อยข้อเลย
ในในเรื่อง
เมื่อยข้อ
<laughs> ผมพูดตรงๆเลยเมื่อยข้อเลยครับ
เมื่อย
E F M Gentleman Man Man คุยกันครับ
สวัสดีครับผมเกมครับ
สวัสดีครับ
ครับ มีอะไรอยากปรึกษาคุณหมอครับ
ครับผม
เชิญได้เลยนะครับ
คือผมกับแฟนผมนะครับคบกันมาห้าปีกว่าแล้วไอ้ตอนที่คบกันแรกๆนี่ผมกับแฟนนี่คือจะ
นะครับ
something กันบ่อยจนมาเมื่อสองปีกว่าๆตอนที่มีลูกด้วยความที่แบบว่าผมกับแฟนก็ต่างคนต่างตกงานผมก็เลยมาทำงาน Delivery ส่วนแฟนก็ขายของต่างคนต่างทำงานหนักไม่ค่อยได้เจอหน้ากันวันหนึ่งจะเจอหน้ากันทีมีเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะครับผมเนี่ยก็เลยแบบว่าคุยกับแฟนว่าผมอยากจะมีอะไรด้วยแต่บางทีด้วยความที่แฟนผมก็ทำงานหนักผมก็หนักพอไปถึงบ้านเจอหน้ากันบางทีไม่ได้คุยกันนะครับคือผมกลับไปเขาก็หลับแล้วบางทีผมกลับไปไปสะกิดเขาอะไรเขาเขาก็แบบว่าเขาเหนื่อยผมก็เข้าใจเขาผมก็เลยหาวิธีด้วยการที่ผมไปซื้อยาข้างกล่องมาเขียนว่ายายาบำรุงร่างกายนะครับคือไปซื้อมาเสร็จทีนี้ผมก็กินแล้วผมก็ให้แฟนผมกินมั่งอ่ะพอเราต่างคนต่างกินก็แบบว่าโอเคเฮฮาปาร์ตี้แต่พอมาหลังๆนี่คือผมลองไม่ใช้ยามันเหมือนว่ามันเวลาทำร่วมกันมันก็ไม่สุด
ครับ อืม
ที่ยาบำรุงร่างกายที่ว่านี่ก็คือบำรุงในเรื่องของสุขภาพทางเพศเป็นหลักไม่ใช่เกี่ยวกับคือไม่ได้บำ
ครับผม ใช่ครับใช่ใช่อันนี้เอ่อเพื่อนเอามาให้ลองกินก่อนพอลองกินปุ๊บเออโอเคมันมันก็ได้นะอะไรประมาณนี้ครับแต่ตอนนี้ผมไม่อยากจะใช้แล้วผมกลัวจะมีผลระยะยาวนะครับคืออยากจะมีอะไรกับแฟนแค่คนเดียวแหละแต่คือว่าถ้ามันจะมีปุ๊บมันก็มีไม่สุดพอมันจะสุดมันก็สุดไม่โป่งอะไรประมาณนี้ครับคือมันมีผลมันมีผลกับยาไหม
อืม ถามว่าตรงนี้เนี่ยระยะยาวเนี่ยมันมีผลไหมถ้าสมมุติว่าเป็นตัวยาเพียวๆที่ทำให้เกิดการแข็งตัวเนี่ยแล้วใช้ในความดูแลของแพทย์เนี่ยในขนาดโดสที่เหมาะสมเนี่ยมันก็ยังพอที่จะปลอดภัยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าคุณเกมเองเนี่ยไปซื้อตามท้องตลาดแล้วบางครั้งอาจจะไม่ได้ผ่านอย.อาจจะผสมสารบางตัวมีการปนเปื้อนบางตัวเนี่ยระยะยาวเนี่ยมันมีผลแน่ๆครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นสเตียรอยด์อย่างเงี้ยคุณกินเข้าไปทุกวัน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 คุณมีพละกำลังคุณ
อืม
happy แต่กลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยระยะยาวเนี่ยต่อมหมวกไตมันฝ่อเพราะคุณได้รับสเตียรอยด์จากข้างนอกเข้าไปร่างกายคุณไม่ต้องสร้างไงครับแล้วมันจะเป็นผลกระทบออกมาเป็นระยะยาวเลยอีกหลายอย่างที่ตามมาเลย
อืม
คือตอนนี้ผมผมไม่อยากกินแล้วไงครับแต่คืออยากจะมีอะไรต่อแต่มันพอมีอะไรต่อแล้วมันไม่สุดไงครับคือผมต้องทำยังไงบ้างครับ
คือต้องถามก่อนว่ากรณีที่ไม่ได้มีเซ็กส์นะครับคุณเกมสามารถจะช่วยตัวเองแล้วก็แข็งตัวได้ปกติสามารถ
ครับ ไม่สุดนี่ครับ
อาจจะต้องอาจจะต้องในในเรื่องของความ
บางทีบางทีเมื่อยข้อเลย
เมื่อยข้อ
<laughs> ผมพูดตรงๆเลยเมื่อยข้อเลยครับบางที
เมื่อยข้อ
คุณเกมไล่
<laughs>
อ่าฮะ
ข้อมาเลยเหรอครับ
ครับ
ตอนนี้อาจจะต้องหาสาเหตุอย่างอื่นนิดนึงครับปกติคุณเกมสูบบุหรี่อะไรด้วยไหมฮะ
อืม
เอ่อสูบครับ
เยอะไหมฮะ
เอ่อวันละเกือบสองซองได้ครับ
โอ้
ถือว่าเยอะนะอันเนี้ยถือว่าเยอะ
อา
คืออายุประมาณเท่าไหร่นะครับ
สามสิบสองได้ยินไหมครับ
อ๋อโอเค
สามสิบสองโอ้ผมผม
ครับ
ครับ
ว่าอายุยังน้อยนะอายุยังน้อยซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพทางเพศครับวันนี้เนี่ยถ้าคุณทำงานหนักถ้าแฟนคุณทำงานหนักแน่นอนแหละครับคือมันหมดแรงอยู่แล้วอะความสามารถในการที่จะไปทำกิจกรรมกิจกรรมอื่นให้มันได้ดีเนี่ยมันก็ไม่ไม่ได้เท่ากับปกติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอเรื่องของการทำงานหนักเรื่องของอย่างนี้มากกว่าหรือเปล่านะครับอยากให้ลองปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ให้ลองปรับเปลี่ยนตารางชีวิตดูนะครับแล้วก็พยายามหาเวลาพักผ่อนหาเวลาที่จะอะไรถ้าสมมติเราไม่พร้อมจะมีเซ็กส์ก็ไม่ต้องมีฮะคือมันเหมือนกับทำแล้วฝืนนะทำเพื่อแบบแค่ได้ทำอะอย่างนั้นผมว่ามันไม่ไม่
ครับ ครับ ครับ
work ครับผู้หญิงเองก็ไม่ happy นะครับ
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ